ตอนนี้เราเริ่มขึ้น บันได ชุดแรก หนึ่งพันเก้าสิบสอง ขั้นนะฮะตอนนี้ กำลังขึ้น ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ อันนี้ เราเพิ่งลงจาก ไอ้เขา ภูตะแบงฝั่งตังยู แล้วก็มาขึ้น ภูตะแบง ฝั่ง หินสามก้อนนะฮะ ตอนนี้ ประมาณ สามร้อยคัน ชุดนี้แบกของด้วยเองด้วย โอ้ย เหนื่อยมาก นี่ขึ้นไปข้างหน้านะฮะ อันนี้ อันนี้คนแบกของขึ้น ให้มันเต็มที่ไปเลยวันนี้ <laughs> ฝนก็ตกปล่อยๆ ตอนนี้เหนื่อยมาก คนแบกของ นู้นทางที่เราขึ้นมานะ ทางรถวิ่งมา อันนี้ขึ้นบันได ชุดแรก หนึ่งพันเก้าสิบสองขั้น นี่เพิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยขั้น วันนี้เหนื่อยหน่อยฮะ เพราะเมื่อเช้าตั้งแต่เช้ามา จนขนาดนี้ เมื่อเช้าฝั่งเปิงตังยู ผมเดินลงเขามา ทั้งหมดสิบสี่โลแล้วทางนู้น แล้วมาขึ้นทางนี้อีก บันได หนึ่งพัน สามร้อยสี่สิบห้าขั้น นะวันนี้ เนี่ยไปข้างหน้าอีก นี่ชาวเจอชาวบ้านกำลังขึ้นกัน แต่เราวันนี้มัน เจอหนัก วันนี้ถ้าเฉลี่ยแล้วผมจะต้องเดินทางยี่สิบกิโล ในวันเดียวตั้งแต่เช้ามา ตอนนี้ปวดน่องแทบเดินไม่ไหว ตอนนี้ ขึ้นมาได้ เจ็ดร้อยขั้นแล้ว เหนื่อยมากเลย ยังเหลืออีก เกือบสี่ร้อยขั้น นี่มาขึ้นสะพานช่วงที่สอง สะพานช่วงที่สองนี้ สองร้อย สี่สิบสามขั้นนะฮะ เมื่อรวมกับช่วงแรก หนึ่งพันเก้าสิบสอง ขั้นก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะฮะสามร้อยสี่สิบห้า ขั้นหนึ่ง นี่คณะทีมเรา อ่าสามคน อ่า นี่ ขึ้นบันได สองร้อย กว่าขั้น นี่เราขึ้นมาถึงวัดดโบกขมเมานะหรือว่าวัด จอมปลวกดำนะ ตอนนี้เรากำลังเดินต่อไปที่ก้อนหินสามก้อน ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้ว แล้วก็ เราต้องเดินไปอีกแปดกิโลนะฮะ เพื่อไปที่ก้อนหินสามก้อนหรือทมอใบดม เราจะเดินไปนะฮะ เพราะว่า ถ้าจ้างเขามอเตอร์ไซค์สามคันก็ ตอนนี้เขาไม่ไปด้วยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ถามแล้วเขาไม่ไปเพราะว่าฝนตกทางลำบาก นะเขาจะไปเช้าแต่เราจะต้องไปถึงคืนนี้ ฤาษีตาตวนไปคอยอยู่แล้วนะฮะ